โฉมหน้าซานิ นิภาภรณ์ กว่าจะสวยได้ขนาดนี้สำหรับหนึ่งนักร้องพิธีกรชื่อดังมากฝีมืออย่างซานิ นิภาภรณ์หากใครติดตามจะเห็นว่าเธอนั้นสวยขึ้นมากๆและเธอก็ยอมรับว่าศัลยกรรมมากค่ะล่าสุดเธอได้เปิดใจผ่านทางรายการสารพัดเพื่อน EP ที่ 74 โดยการรีวิวทางหน้าและเผยหวิดตายคาเตียงศัลยกรรมมาแล้ว โดยบอกว่าศัลยกรรมเริ่มจากทำจมูกอันดับแรกตั้งแต่เล่นตอนที่เล่นผับแล้ว แต่เถียงหมอก็ขอไซส์เล็กที่สุดทำเอามาแบบไม่เจ็บเลย แถมออกมาไซส์เล็กจริงก็เลยมีการปรับแก้ที่เดิม หมอก็บอกว่าเตือนแล้วใช่ไหม การแก้ครั้งนี้คือปางตายค่ะ เพราะซิลิโคนมันติดกับผนังคือของร่างกายไปแล้ว เนื้อดันไปติดกับแท่งซิลิโคนหมายความว่าพี่ต้องเลาะออกค่อยๆเคลียร์มันน่ากลัวแล้วฉีดยาชา 12 เข็มรอบจมูก เข็มที่ 6 เห็นยานแม่มาแล้วค่ะ คิดว่าถ้าตายไปจะตายยังไงคาเตียงนึกออกป้าหัวเราะ พอเข็มที่เจ็บยาชาเริ่มออกฤทธิ์แล้วก็นึกในใจว่าจะไม่มีวันแก้อีกแล้วแต่สุดท้ายแท่งที่ 3 ก็มา มีการฉีดเอนโดไทท์ที่คนจับโปะไม่ได้และพอสุดท้ายมีการร้อยไหมร้องไหมเป็นครั้งล่าสุดของเกาหลีค่ะ